ครับครับที่เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนมีนาคมนะฮะกับช่วงบอสแคทถึงไร้ป่ายเทพพยากรณ์ครับทองคำนะฮะเมื่อสัปดาห์ผ่านมานั้นทองคำนะฮะได้ทำ new high เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะขึ้นไปถึงบริเวณ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะตอนนี้ทองคำได้ชน all time new high เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สองสองสองห้า และมองว่าสัปดาห์หน้านั้นทองคำจะจบเพียงแค่นี้ไหมในฝั่งของฝั่ง buy หรือฝั่งการขึ้นนะฮะหรือทองคำจะลงแบบยาวๆแล้วคลิปนี้ผมมีคำตอบแบบชัดเจนครับฟันธงครับ
ราคาทองคำร่วงลงในตลาดเอเชียนะคะ ขยับออกห่างจากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะในสัปดาห์นี้ เนื่องจากค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ หลังธนาคารกลาง Swiss National Bank ปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างไม่คาดคิด ซึ่งสร้างแรงกดดันให้กับตลาดโลหะมีค่า ทองคำพุ่งขึ้นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เหนือระดับ สองพันสองร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ หลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐมีแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อย สาม ครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ทองคำก็แตะระดับสูงสุดได้เพียงไม่นานนะคะ เนื่องจากเงินดอลลาร์ดีดตัวขึ้นอย่างรวดเร็วจากสัญญาณเชิงโดวิชของธนาคารกลางชั้นนำอื่นๆ เงินดอลลาร์กดดันทองคำนะคะ ขณะที่ธนาคารกลางชั้นนำเริ่มมีแนวโน้มผ่อนคลาย แรงกดดันต่อทองคำส่วนใหญ่เกิดจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ โดยดัชนีดอลลาร์ทำสถิติสูงสุดในรอบ สาม สัปดาห์เหนือระดับ หนึ่งร้อยสี่ ดอลลาร์ พุ่งขึ้นอย่างน่าประหลาดใจจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของ เอส เอ็น บี การแข็งค่าของเงินดอลลาร์คาดว่าจะจำกัดการเพิ่มขึ้นของราคาทองคำอย่างน้อยก็จนกว่าเฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยปลายปีนี้ ธนาคารกลางยังคงมุ่งมั่นที่จะลดอัตราดอกเบี้ยลง ยี่สิบห้า จุดในเดือนมิถุนายนตามข้อมูลของเครื่องมือติดตามอัตราดอกเบี้ย การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ในท้ายที่สุดคาดว่าจะส่งผลดีต่อราคาทองคำในปีนี้ โดยนักวิเคราะห์ของซิตี้ได้ตั้งเป้าหมายราคาช่วงสิ้นปีไว้ที่ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์สำหรับทองคำค่ะ ตัวเลขที่น่าติดตามสัปดาห์หน้านะคะ จะมีวันอังคารค่ะ ตอนสามทุ่มนะคะ ความเชื่อมั่นผู้ผู้บริโภคจาก ซี บี ค่ะ แล้วก็วันพฤหัสนะคะ ตอนเวลาทุ่มครึ่งค่ะ เป็น Final จี ดี พี ค่ะ แล้วก็จำนวนขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ สามทุ่มนะคะ จะเป็นยอดขายบ้านนะคะ แล้วก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภค ส่วนวันศุกร์ค่ะ เวลาทุ่มครึ่ง เป็นดัชนีราคาผู้บริโภค พี ซี อี นะคะ แล้วก็ตอนสี่ทุ่มครึ่งค่ะ เป็นการแถลงการของประธานเฟดค่ะ
ครับครับและตอนนี้ฮะหรือกราฟทองคำในกราฟรายสัปดาห์นะฮะสัปดาห์ผ่านมาหลายท่านถามมาว่าทองคำได้ปิดจบไส้ยาวแบบนี้ กลับกลายเป็นขาลงแล้วใช่ไหมนะฮะทางทีมเราที่พยากรณ์นะฮะจะอธิบายให้ฟังนะฮะเมื่อสัปดาห์ผ่านมานั้นนะฮะวันศุกร์ปิดจบที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะมองว่าฝั่ง buy ยังได้เปรียบอยู่นะฮะขอย้ำว่าฝั่ง buy ยังได้เปรียบอยู่นะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าฝั่ง buy เนี่ยยังสามารถปิดเป็นแท่งเขียวอยู่ได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีไส้ยาวๆขนาดนี้ฮะแต่เราจะวัดแรงของ indicator นะฮะก็คือ แมค ดี อาร์ เอส ไอ รวมถึง Stochastic นะฮะเพราะทุกภาคส่วนนะฮะ แมค ดี ก็ยังบอกว่าเส้น signal line ยังอยู่ใน histogram อยู่นะฮะส่วน อาร์ เอส ไอ นั้นก็ยังติดลมบนอยู่บริเวณเส้นเจ็ดสิบอยู่นะฮะ ส่วน Stochastic ก็เช่นเดียวกันฮะยังติดลมบนอยู่นะฮะทุกภาพรวมเนี่ยบอกว่าทองคำนั้นยังสามารถที่จะกลับกลายเป็นขาขึ้นต่อแบบยาวๆได้อยู่นะครับขอย้ำว่ายังกลับกลายเป็นขาขึ้นสัปดาห์หน้านะฮะยังสามารถกลับกลายเป็นแท่งเขียวและขึ้นต่อแบบยาวๆได้อยู่เลยนะฮะและเป้าในการดักซื้อนะฮะของทางทีมเรานะฮะเป็นเป้าดักซื้อเป้าแรกใจเย็นนะฮะท่านใดที่ตกไม่มีของตกรถนะฮะ การดักซื้อเป้าแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง บริเวณเส้นสีเหลืองด้านล่างแนวนี้เป็นแนวจุดดักซื้อสำคัญของทองคำในเป้าแรกนะฮะสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยนะฮะแนวนี้เลยนะฮะฟันธงเลยนะครับว่าทองคำเนี่ยสัปดาห์หน้ามีโอกาสอย่างสูงเลยฮะที่จะลงมาแนวรับถึงสามครั้งตามวงกลมสีขาวที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับฟันธงครับ และภาพสองนะฮะรายสัปดาห์นะฮะเห็นไหมครับว่าทางทีมเราตี Fibo ขึ้นไปนะฮะยอดบริเวณเส้นสีแดงแนวนี้เป็นหนึ่งร้อยนะครับ บริเวณเส้นสีเหลืองด้านบนนะฮะเป็นหนึ่งร้อยนะฮะและเส้นด้านล่างสีแดงนั่นเป็นศูนย์นะฮะเห็นไหมครับว่าการตี Fibo เนี่ย หนึ่งจุดแปดเนี่ยจะได้เท่ายอด new high ล่าสุดพอดีเป๊ะอยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์เห็นไหมครับพอดีเป๊ะเลยนะฮะและเป้าในการปรับฐานนะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณเส้นสีแดงด้านล่างฮะซึ่งเป็นแนวรับใหญ่ของทองคำในรายสัปดาห์ถึงสองครั้งแล้วนะฮะมองว่าสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์หน้านู้นนะฮะมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะลงไปทดสอบที่บริเวณ สองพันแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ขอย้ำว่า สองพันแปดสิบ ถึง สองพันเจ็ดสิบ แนวนี้จะเป็นแนวดักซื้อของทางทีมเราเลยนะฮะจะซื้อแบบจัดเต็มและเต็มแม็กเลยนะฮะเพราะภาคส่วนนะฮะยังบ่งบอกว่าทองคำนั้นยังกลับกลายเป็นขาขึ้นนะฮะบ่งบอกว่าการลงในครั้งนี้นั้นเป็นเพียงแค่การปรับฐานระยะสั้นเท่านั้นครับฟันธงครับ แล้วตอนนี้ครับหรือกราฟทองคำในกราฟราย day นะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะว่าทองคำนั้นราย day นั้นได้สร้างแนวต้านขึ้นมาใหม่แล้วนะฮะบริเวณเส้นสีฟ้าด้านบนนะครับเห็นไหมครับว่าแนวนี้ชนมาถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แท่งเทียนแล้วนะฮะและไม่ผ่านนะฮะและเมื่อคืนวันพฤหัสผ่านมานั้นทองคำเนี่ยได้ปิดจบพอดีเป๊ะทำทริเบานี่ขึ้นกลับขึ้นไปที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้ อยแปดสิบ แปด เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้นะฮะสองหนึ่งแปดแปดทำที่เบากลับขึ้นไปแต่ไม่ผ่านนะฮะและเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นทอง ราย day นั้นได้แรงเทขายปิดจบที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ลงมาเส้นแนวรับสีเหลืองด้านล่างนี้พอดีเป๊ะเลยนะขอย้ำว่าพอดีเป๊ะเลยนะฮะและทองคำเนี่ยมีโอกาสอย่างสูงนะฮะสัปดาห์หน้าเนี่ยจะลงมาทดสอบเรนเส้นสีขาวครับอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่เรน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นแนวรับสุดท้ายของทองคำฮะในราย day เลยนะฮะแนวสุดท้ายท้ายสุดสุดท้องน้องนุชเลยนะครับว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดว่าหลุดบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้นะฮะทองคำนะครับก็จะมีโอกาสอย่างสูงเลยนะฮะที่จะลงมาทดสอบนะฮะที่บริเวณ สองพัน สามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีฟ้าด้านล่างนะฮะถ้าหลุดแนวนี้นะฮะมีโอกาสนะขอย้ำนะฮะว่ามีโอกาสหลุดมาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่บริเวณ สองพันสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีฟ้าด้านล่างเห็นไหมครับตามเส้นสีฟ้าด้านล่างนะฮะแต่ทีมเราคาดว่านะทองคำเนี่ยถ้าหลุดเส้นสีขาวมาฮะอย่างเก่งนะก็จะลงมาทดสอบแค่บริเวณ สองพันแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์บนยอดภูเขาน้ำแข็งนะครับคิดว่านะฮะทองคำเนี่ยอย่างเก่งเนี่ยลงมาแค่ สองพันแปดสิบ ซึ่ง สองพันแปดสิบ แนวนี้เนี่ยทางทีมเราอ่ะพร้อมนะฮะที่จะรับรองรับแรงกระแทกอย่างมโหฬารนะฮะที่จะดักซื้อที่บริเวณ สองพันแปดสิบ นะเพราะบอกว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวสำคัญของทองคำในแนวชีวิตยาวมากๆเลยนะว่าทองคำถ้าเกิดว่าหลุดบริเวณเส้นสีขาว สองหนึ่งห้าศูนย์ นะฮะเตรียมใจไว้เลยฮะว่าบริเวณดักซื้อสำคัญของทองคำนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับฟันธงครับ ครับตอนนี้ฮะดูกราฟทองคำในกราฟรายสัปดาห์นะฮะภาพนี้เนี่ยเราทำแบบดูแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยนะฮะใครอยากรวยต้องดูนะเห็นไหมครับว่าทองคำเนี่ยไม่ยากกว่าที่คิดนะฮะอยู่ใกล้ทีมพิธีกรเนี่ยเราสามารถมองทองได้อย่างขาดและแม่นยำนะฮะเห็นไหมครับว่าเส้นสีเหลืองแนวนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณสองหนึ่งแปดแปดเหรียญต่อทรอยออนซ์เนี่ยเททองคำนะฮะสามารถที่ยืนเหนือบริเวณสองหนึ่งแปดเหรียญต่อทรอยออนซ์เส้นสีเหลืองขึ้นไปได้เนี่ยทองคำนะก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นแบบไร้แนวต้านเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดนะฮะทองคำเนี่ยไม่สามารถผ่านสองหนึ่งแปดเหรียญต่อทรอยได้สัปดาห์หน้านะฮะทองคำเนี่ยก็จะลงมาในรับอยู่ที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะขอย้ำว่า สองหนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญและรับจิตวิทยามากๆเลยนะฮะถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ยทองคำนะก็จะไปต่อแบบยาวๆเลยนะฮะที่บริเวณ สองพันแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเขียวแนวนี้เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าหลุด หนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์ นะทองคำนะขอย้ำว่าจะลงไปต่อยาวๆอยู่ที่บริเวณ สองพันแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์เลยนะเพราะแนวนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไร้แนวต้านแล้วนะฮะโทษครับไร้แนวรับแล้วนะฮะสองหนึ่งห้าศูนย์ จะลงมา สองศูนย์แปดศูนย์ เพราะว่าแนวนี้ไร้แนวรับแล้วนะฮะและเป้าสุดท้ายในการลงนะฮะก็จะอยู่เส้นสีฟ้าด้านล่างตามวงกลมสีฟ้าสามจุดนะฮะจะเป็นจุดที่สี่ผมผมบันทีเลยนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นแนวสุดท้ายท้ายสุดสุดท้องน้องนุชจริงๆแล้วของทองคำในฝั่งของขาบายขาขึ้นนะฮะสองศูนย์สามศูนย์ ห้ามหลุดเด็ดขาดแต่ทางทีมเราคาดว่านะฮะสองศูนย์สามศูนย์ ไม่น่าจะมาฮะน่าจะมาแค่ สองพันแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้มา สองศูนย์แปดศูนย์ ทางทีมเรานะทางผมเองเนี่ยจะเข้าซื้ออย่างเต็มแม็กครับฟันธงครับ และตอนนี้ครับดูกราฟทองคำในกราฟรายสี่ชั่วโมงนะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนแดงแจ๋เลยนะฮะว่าทองคำเนี่ยตอนนี้อยู่ในฝั่งของฝั่งขาปรับฐานหรือฝั่งขาลงนะเห็นไหมครับว่าลูกศรสีขาวแนวนี้ทองคำยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้เลยนะตั้งแต่วันก่อนทำนิวไฮมานะฮะมองว่าทองคำสัปดาห์หน้าจันทร์อังคารนะฮะถ้าเกิดว่าสามารถที่จะผ่านบริเวณเส้นสีขาวไปได้อยู่เท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญหกสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้ถ้าทองคำเนี่ยสามารถจะผ่านเหนือเส้นขาวขึ้นไปได้นะฮะทองคำเนี่ยก็จะมีโอกาสทำนิวไฮใหม่ได้เลยนะแต่ถ้าไม่ได้นะครับจุดแนวรับสำคัญในการดักซื้อของทองคำนะก็จะอยู่ที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนมองว่าแนวนี้ลงมาทองคำเนี่ยน่าจะมีโอกาส sideway มากมากๆเลยนะฮะเพราะว่าแนวนี้เนี่ยเป็นจุดรับจุดว่าถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครั้งแล้วไม่เคยหลุดเลยนะมองว่าถ้าเกิดลงมาแนวนี้ทองคำอาจจะ sideway นะอยู่ที่บริเวณ สองหนึ่งห้าศูนย์ ถึง สองหนึ่งสี่สาม นะฮะแนวนี้ลงมาถ้าเกิด sideway นะฮะและสามารถ sideway ผ่านเส้นสีขาวแนวนี้ขึ้นไปได้ก็จะกลับกลายเป็นฝั่งขึ้นแบบมี new high ได้เลยนะแต่ว่าถ้าเกิดนะฮะหลุดบริเวณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เหรียญลงมาได้นะฮะเป้าถัดไปของทองคำนะอย่างที่กราบเรียนเมื่อกี้นะก็จะอยู่ที่บริเวณ สองพันแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยเป็นแนวจุดดักซื้อที่สวยงามพระรามเก้ามากๆครับ และที่ท่านใดนะสนใจนะฮะให้ทางทีมงานชีพกรเราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนทองคำนะสนใจโทรมาเบอร์นี้นะฮะศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นะครับถ้าเกิดท่านใดเนี่ยอยากรู้ทางทองคำนะฮะว่าทองคำจะขึ้นหรือจะลงหรือเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลงเนี่ยทางทีมเราเนี่ยมีหลักเกณฑ์หลักการในการมองแบบชัดเจนจะคอยบอกท่านอยู่เลยนะฮะสนใจโทรมานะฮะและตอนนี้ครับหรือกับทองคำในรายสี่ชั่วโมงภาพสองนะเห็นไหมครับว่าภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยนะฮะและชัดเจนอย่างยิ่งยวดเลยครับว่าทองคำนั้นถ้าเกิดสามารถที่จะกลับกลายเป็นขาขึ้นต่อได้เนี่ยทองคำเนี่ยต้องผ่านบริเวณเส้นสีขาวแนวต้านสี่องศานี้ไปได้ก่อนอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนเส้นขาว สองหนึ่งแปดศูนย์ ถ้าเกิดทองคำวันจันทร์เปิดตลาดมานั้นสามารถยืนเหนือ สองหนึ่งแปดศูนย์ ขึ้นไปได้ทองคำเนี่ยก็จะมีโอกาสทำนิวไฮใหม่นะฮะเมื่อเราตีฟิโบอย่างสวยงามแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่าครั้งก่อนเนี่ยจะชนที่ หนึ่งหนึ่งแปด พอดีเป๊ะเลยนะฮะโดยเราเนี่ยจะเอาแนวรับด้านล่างเนี่ยเป็นศูนย์นะฮะแนวรับหลายครั้งเหลือเกินนะฮะและด้านบนนั้นก็เป็นแนวรับเหมือนกันหลายๆครั้งนะฮะขีดบริเวณนี้เป็นศูนย์และหนึ่งร้อยนะฮะเป้าที่ได้นะฮะอยู่ที่ สองหนึ่งแปดนะฮะอยู่ที่อะไหรครับอยู่ที่เรน สองพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของทองคำในรายสี่ชั่วโมงและเป็นเป้าสำคัญเช่นเดียวกันนะฮะถ้าเกิดผ่าน สองหนึ่งแปดศูนย์ ขึ้นไปได้ทองคำมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่ขึ้นต่อถึงเรน สองพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยครับฟันธงครับถ้าท่านใดนะฮะชอบคลิปนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามกับทีมงานเราด้วยนะฮะผมโชคดีบุญที่ไปก่อนสวัสดีครับ
What you buy ไทยไทยเจริญโกลสมิธ เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.